ว่าด้วยสิกขาสาม คำว่าพึงศึกษาได้แก่สิกขาสามอย่าง คือหนึ่งอธิศีลสิกขา สองอธิจิตตสิกขา สามอธิปัญญาสิกขา อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบทอยู่คือ ศีลขันธ์เล็ก ศีลขันธ์ใหญ่ ศีลเป็นที่พึ่ง เป็นเบื้องต้น เป็นความประพฤติ เป็นความสำรวม เป็นความระวัง เป็นหัวหน้า เป็นประธาน เพื่อความถึงพร้อมแห่งธรรม ที่เป็นกุศลนี้ชื่อว่า อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกาม บรรลุจตุตถฌานอยู่ นี้ชื่อว่าอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันประเสริฐ อย่างถึงความเกิดและความดับ เพิกถอนกิเลส ให้บรรลุถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เหล่านี้อาสวะ เธอรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้อาสวะ นิโรธคามินีปฏิปทา นี้ชื่อว่าอธิปัญญา สิกขา คำว่าบุคคลผู้มีความสงสัย พึงศึกษาเพื่อทางแห่งญาณ อธิบายว่า บุคคลผู้มีความสงสัยคือ เคลือบแคลง ลังเล มีความเข้าใจสองทิศสองทาง ไม่แน่ใจ พึงศึกษาอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา เพื่อบรรลุถึงญาณ เพื่อถูกต้องญาณ เพื่อทำญาณให้แจ้งคือ สิกขาสามเหล่านี้เมื่อบุคคลนึกถึง ชื่อว่าพึงศึกษา พึงทราบ ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อเห็น ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อพิจารณา ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่ออธิษฐานจิต ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อน้อมใจเชื่อด้วยศรัทธา ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อประคองความเพียร ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อตั้งสติ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อตั้งใจมั่น ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อรู้ชัดด้วยปัญญา ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อรู้ชัดธรรมที่ควรรู้ชัด ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ ชื่อว่าพึงศึกษา เมื่อละธรรมที่ควรละ ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อเจริญธรรมที่ควรเจริญ ชื่อว่าพึงศึกษาเมื่อทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ชื่อว่าพึงศึกษา คือพึงประพฤติเอื้อเฟื้อ ประพฤติเอื้อเฟื้อโดยชอบ สมาทานประพฤติ รวมความว่า บุคคลผู้มีความสงสัย พึงศึกษาเพื่อทางแห่งญาณ